กระบี่สะท้านฟ้าบทที่สามสิบสามอานุภาพสยบห้าเสือ ชุนเทียนเวียนมาเยี่ยมกายตามกาลเวลาต่อเติมเสริมแต่งทิวทัศน์จนตะการละลานตาอาทิตย์อันเรืองรองผ่องอำไพสาดส่องทั่วไปในแผ่นดินที่ขจีสดใส ให้ความอุ่นคึกคักแก่สัมสัตว์ทั้งหลายวันนี้บนทางหลวงใหญ่จากเสียงธรรมสู่ด่านภาคเหนือมีรถบรรทุกสิ่งของหนึ่งขบวนบนรถมีธงตวนขาวปักอักษรดำว่าฮ่งเซียงอยู่ทางหลังคา โบกผิวปิสวัยตามลมอย่างโออาม้าพ่วงพีสิบกว่าตัว ป้องกันสองฝ้าข้างรถม้าปล่อยบังเหียนให้เหยาะย่างไปช้าๆบรรดาใจกันอาภรณ์รัดกุมที่ควบขับม้าส่วนมากขายดังบาดเจ็บยังไม่ทุเลา มีบ้างสีหน้าซีดขาว ท้ายสุดเป็นรถม้าประทุนคันใหญ่รอบข้างมีผ้าดำปิดไว้จนสนิทไม่มีร่องรอย บางครั้งยังมีเสียงครวญครางเบาๆแว่วออกมาด้วย เตี้ยหกที่มีหน้าที่ประกาศมีท่าทีคึกคักเข้มแข็งคล้ายดังกระทำเรื่องสำคัญสำเร็จมาจึงส่งเสียงกู่ก้องล้อประกาศจนดังสถาน สำนักคุ้มกันภัยเวลาเดินทางต้องมีคนถือธงนำหน้าปากร้องประกาศยี่ห้อของสำนักให้ดังที่สุดเท่าที่จะดังได้เพื่อเป็นสัญลักษณ์ให้พวกโจรหรือผู้สัญจรได้ดูว่าเป็นของสำนักยี่ห้อใดหากคิดจะปล้นก็จะได้ระงับความคิดเสีย ที่แท้พวกนี้คือพวกสำนักคุ้มกันภัยหงเชียงที่ถูกเล็กเก้มเผงช่วยรอดพ้นจากรังอสูรนั่นเองขณะนี้กำลังเคลื่อนขบวนมุ่งหน้าสู่เมืองเชียงซาในเสียงล้อรถที่บดกับพื้นถนนดังเบาๆประสานเสียงฝีเท้าที่กุบกับสับสนฟังและรู้สึกเป็นท่วงทำนองที่น่าปลอดโปร่งใจ ขณะนี้ชายฉกรรจ์ร่างใหญ่โหนดเข่าคึมอายุประมาณสี่สิบปีรั้งบังเหียนเบาๆแล้วสึกกายเข้าอีกหลายก้าวประสานมือคารวะต่อเล็กเกี้ยมเผงอย่างยิ้มแย้มแล้วกล่าวว่า ในครานี้ได้รับพระคุณการช่วยเหลือจากท่านเจ้าสำนักทำให้คนในสำนักของข้าพเจ้ามีโชคดีรอดชีวิตคืนกลับ และยังรับความเมตตาการุณยอมพิทักษ์ส่งไประยะทางสุดไกล ยิ่งตื้นตันสลักใจจนไม่อาจลืมเลือนได้ รอให้ท่านประมุขผู้เฒ่าทุเลาเป็นปกติค่อยกราบสมนาคุณอันยิ่งใหญ่คานี้เล็กเกี้ยมเผงยิ้มแย้มแล้วกล่าวถ่อมตัวไปว่า เรื่องเล็กน้อยนั้นมิบังควรติดใจนำเอ่ยอ้างท่านรองประมุขกล่าวรุนแรงเกินความเป็นจริงไปมากแล้วข้าพเจ้ารับไว้ไม่ได้ดอกอย่าว่าแต่เร่งคงตียังได้รับพระคุณอันเมตตาปาณีจากท่านประมุขสำนักผู้เฒ่าเลี้ยงดูมีบุญคุณยิ่งกว่าขุนเขาบรรพตควรจะทดแทนไปชั่วชีวิตและยังคงเป็นเตี้ยหกเหียของสำนักท่านดอกที่มีไหวพริบในยามคับขันสมควรรับการขอบคุณอย่างเต็มที่จึงถูกต้อง รองประมุขสำนักคุ้มกันภัยผู้นี้มีนามตั้งเกี้ยงไทยฉายาทิปี้กิมต่อแขนเหล็กดาบทองเป็นยอดฝีมือเยี่ยมของสำนักห้วยเอียงเพลงดาบแปดทิศหกสิบสี่กระบวนท่ายอดเยี่ยมไม่ใช่น้อยนิสัยเปิดเผยห้าวหาญมีสัจจะวาจาอันมั่นคงอัธยาศัยไมตรีเยี่ยมจนสหายในวงพลเลงมีเกลื่อนกาดทุกแห่งหนเป็นแขนขวาที่ประมุขสำนักคุ้มกันภัยที่จี้กิมอีนิ้วเหล็กสะเก็ดทองพึ่งพาอาศัยครานี้ติดตามประมุขสำนักผู้เฒ่าคุ้มกันเงินจำนวนมหาศาลผ่านทางเสียงธรรมถูกโจโจมอย่างกระทันหันโดยยอดฝีมือสูงเยี่ยมของฝ่ายตรงข้ามแม้ถูกสกัดจุดคร่าตัวแต่โชคดียังไม่ได้บาดเจ็บที่เตี้ยฮกปลอมแปลงตัวไปเป็นข้าทาสและต่อต้านอยู่ในกรงไม้จนสุดแรงล้วนเป็นแผนที่รองหัวหน้าผู้นี้วางไว้ทั้งมวลขณะนี้ยังคงมีความกังวลใจในตัวมกผู้เฒ่าที่ยังบาดเจ็บสาหัสจนสลบสลายไม่ได้สติอยู่รถม้าคันหลังวาจาที่ว่ากล่าวจึงมีแววหม่นหมองกังวลจนเห็นชัด เบเร่งคงก็ทั้งวุ่นวายทั้งกังวล รีบถามต่อเล็กเก้มเพงว่า เมื่อคู่ยี่กอตรวจดูอาการแล้วท่านประมุขผู้เฒ่ายังพอจะรักษาพยาบาลได้หรือไม่ เล็กเก้มเพงสงบใจขบคิดอยู่ชั่วครู่จึงตอบว่าอาการคล้ายถูกพลังเย็นอันชั่วช้าทำร้ายมายามรักษาพยาบาลเสียเวลาและกำลังมากมายนักแต่ขณะนี้ถูกผู้พี่โง่เขลาสกัดจุดเอาไว้ อาการยังไม่กำเริบไปในชั่วคราวรอถึงเชี่ยงซาแล้วรีบลงมือรักษาเป็นการด่วนคาดว่าคงต้องหลุดพ้นจากอันตรายได้ที่ปี้กิมต่อพอฟังจึงคลายใจลงไปได้บ้างแต่ยังคงหน้าตาหม่นหมองกังวลอยู่ จบจนสนธยาวันนั้นขบวนของพวกทั้งหลายจึงได้บรรลุถึงตัวเมืองเชี่ยงซา มอบเงินทองที่คุ้มกันมาแก่ผู้ว่าจ้างเรียบร้อยแล้วค่ำคืนนั้นพักแรมอยู่ในโรงเตี๊ยมเชี่ยงชุนที่ปี้กิมต่อได้ใช้คนจองโรงเตี๊ยมไว้ก่อนแล้วจึงพักแรมกันอย่างสะดวกไม่ขลุกขลัก จบจนค่ำคืนหลังจากรับประทานอาหารอาบน้ำชำระกายเรียบร้อยแล้วเล็กเก้มเพ็งจึงรีบไปที่ห้องพักของหัวหน้าสำนักคุ้มกันภัยผู้เฒ่า หะแรกตบคายจุดทั่วร่างของหัวหน้าสำนักเฒ่าตรวจดูชีพจรแล้วจับร่างพลิกกลับมาฉีกเสื้อที่หลังออกดูอยู่ชั่วครู่จึงต้องอุทานแล้วผุดลุกขึ้นด้วยความตื่นตกใจ คนที่นั่งรายล้อมเต็มห้องพอได้ยินเสียงเล็กเก้มเพ้งร้องอุทานต่างจิตใจหวั่นไหวจนรีบผุดลุกขึ้นเดินไปดูเห็นกลางหลังของประมุขผู้เฒ่าปรากฏจุดดำโตประมาณหัวแม่มืออยู่ที่กลางหลังสามจุดเล็กเก้มเพ้งถอนหายใจยาวกล่าวว่าเป็นบาดแผลจากฝ่ามือเย็นอันอำมหิตหากช่วยไม่ทันท่วงทีชีวิตน่ากลัวยากจะมีโชครอดพ้นความตายกล่าวแล้วรีบสั่งให้เปียซื้อสองคนจัดการหาขิงแก่มาสองหาบตำคั้นเอาน้ำได้สองถัง ทางหนึ่งก็ล้วงกล่องทองเหลืองออกจากอกเสื้อเลือกเข็มเงินยาวสามนิ้วทั้งใหญ่ทั้งเล็กมาสามสิบหกเล่มปักลงไปตามจุดสำคัญทั้งสามสิบหกแห่งของประมุขสำนักผู้เฒ่าจากนั้นคอยหามร่างเข้าไปแช่ในน้ำขิงจนผ่านไปประมาณชั่วหม้อข้าวเดือดประมุขสำนักเฒ่าจึงครวญครางขึ้นเบาคล้ายดังรู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวแต่กระแสเสียงยังอ่อนล้ายิ่งเล็กเกี้ยมเพ้งอุ้มร่างประมุขสำนักเฒ่าขึ้นจากน้ำขิงถอนเข็มและรักษาพยาบาลไปตามหลักวิชาที่เรียนได้จากคัมภีร์จอมอสูรร้ายที่ง่วซิ่งหมอกิเวลาเนิ่นนานแทบค่อนคืนประมุขสำนักผู้เฒ่าจึงมีอาการทุเลาหายครวญครางหลับอย่างอ่อนล้าไป ฝีมือรักษาพยาบาลที่พวกสำนักคุ้มกันภัยได้เห็นนี้ต่างเลื่อมใสนับถือจนจับใจ เพราะมีเพียงมีฝีมือต่อสู้อันสุดยอดเท่านั้นฝีมือการรักษาพยาบาลก็เยี่ยมอย่างยิ่งด้วย สนธยาวันรุ่งขึ้นในห้องโถงใหญ่ของโรงเตี๊ยมเที่ยงชุนประทีปโคมไฟจุดไว้สว่างไสวดุจดังกลางวัน กึ่งกลางห้องโถงใหญ่มีโต๊ะสุราอาหารมหึมาตั้งตระหง่านที่แท้ประมุขผู้เฒ่าของสำนักคุ้มกันภัยหงเฉียงที่จี้กิมอีได้เลี้ยงสัมมนาคุณแก่เล็กเก้มเพ้งที่ได้ช่วยเหลือให้รอดพ้นจากบาดเจ็บอันสาหัสส่วนถัดไปอีกสองโต๊ะนั้นเป็นของพวกเปียซือในสำนักที่มาร่วมดื่มกินด้วยมีเสียงของชายชราดังมาจากทางระเบียงนอกห้องว่า เจ้าสำนักมีพลังฝีมือสูงส่งสุดยอดหลักวิชาไพศาลครอบคลุมท้องฟ้าเป็นรัศมีเจิดจ้าของบุริมยุคนี้วันหน้าประกอบวีรกรรมในวงพวกนักเลงจะลงธรรมะให้ยืนยงนับเป็นบุญวาสนาของสัมสัตว์ทั้งหลายในใต้หล้า ท่านประมุขผู้เฒ่ายกยอเกินความจริงทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกอับอายขายหน้ายิ่งโอกาสหน้ายังขอให้กรุณาประทานการสั่งสอนจะเป็นบุญคุณยิ่ง ในเสียงสนทนาปราศัยคนทั้งขบวนได้พากันเดินเข้ามาในห้องโถงใหญ่ ทิจี้กิมอียืนการให้เล็กเก้มเพ็งนั่งยังที่สูงเพื่อเป็นการแสดงจิตใจคารวะแต่เล็กเก้มเพ็งปฏิเสธเด็ดขาดหลังจากถ่อมตัวอย่างถ้อยทีถ้อยอาศัยแล้วทั้งหลายจึงนั่งลงไปพวกคุ้มกันภัยล้วนเป็นชายชาตรีแห่งวงผู้นักเลงฝีมือก็สูงส่งมิใช่ชั่ว มาดแม้จะพบเห็นเป็นคราแรกถ่อมตัวกันตามมารยาทพอเป็นพิธีแต่เมื่อนั่งลงล่ำสุรามารยาทที่มีก็พัฒนาการหมดสิ้นล้วนเปิดใจอันสัตย์ซื่อบริสุทธิ์ต่อกัน สนิทสนมกลมเกลียวโดยไม่ได้เสแสร้งแกล้งกระทำเลยในระหว่างรับประทานเล็กเกี้ยมเพ้งถามไทยความเป็นมาของข้ออาฆาตบาดหมางระหว่างสำนักคุ้มกันภัยหงเฉียงกับวังหั่งเปียเก่งประมุขผู้เฒ่าก็ไม่เข้าใจต้นสายปลายเหตุของเรื่องเพราะประวัติของสำนักคุ้มกันภัยที่ดำเนินกิจการมาหลายสิบปีไม่เคยผิดพ้องหมองใจกับพวกมิจฉาชีพ ยิ่งมีข้อเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับห้างเปียเกงอีกด้วยเมื่อเอ่ยอ้างถึงตอนนี้รองหัวหน้าสำนักพันคล้ายนึกถึงความข้อหนึ่งขึ้นได้จึงกล่าวสอดคำว่า จากการสืบเสาะของเตี้ยหกได้ทราบว่าที่ห้างเปียเกงทุ่มเทกำลังมุ่งหน้าสู่ใต้ในครานี้ขายังมีแผนการอันใหญ่ซ่อนเร้นปล้นเงินทองของสำนักเราเพียงแต่เป็นการแสดงฝีมือให้เห็นเพื่อให้ฝ่ายธรรมะและอธรรมในแดนกังหนำสยบยอมอยู่ใต้อิทธิพลเพื่อกุยทางตั้งตัวเป็นใหญ่ในบุริมของตงงวนพร้อมกันนั้นต้องการล้างแค้นเก้าเทียนซิ่งเหลงผู้อาวุโสที่เมื่อครากันโนนเคยฟาดทำร้ายมันจนบาดเจ็บ เพื่อรวบรวมกำลังต่อต้านจัดการสำนักห่วงหรือมึงต่อไป เล็กแก้มเพ้งรู้สึกเป็นเรื่องใหญ่ที่สำคัญยิ่งและนิสัยอันทรนงโอหังไม่ยอมสยบยอมต่อกำลังที่ข่มขู่ใดๆจึงเลิกคิ้วกล่าวว่ามิน่าเล่าตั้งเลงซิ่งกุลและหวยหุนชิกเสียมต่างปรากฏตัวอยู่ในสาขาเง็กตั้งโตของมันอาจบางทีถูกอสูรเฒ่าเกลี้ยกล่อมไว้ใต้บารมีแล้วก็ได้เมื่อเดชานพวกเดียวกันสมหัวร่วมกันย่อมพอตาพอใจในกันและกันแน่ข้าพเจ้ายินดีจะอาศัยฝีมือที่ฝึกปรือมาต่อสู้กับพวกมันจนถึงที่สุดกระแสเสียงห้าวหาญก้องกังวานบ่งบอกความไม่หวาดหวั่นอยู่อย่างเข้มแข็งที่จี้กิมอีผู้เป็นเจ้าสำนักเฒ่าน้อมคารวะสุราหนึ่งถ้วยแล้วกล่าวว่าการที่สำนักหงเฉียงเปียกเก็กเกิดเรื่องขึ้นแสดงว่าเล่าหิวไร้ความสามารถจนกลายเป็นเพศภัยลามใส่พวกเปียซือบาดเจ็บล้มตายแทบหมดสิ้นรู้สึกละอายและเจ็บช้ำใจยิ่งมิอาจแบกหน้ายืนหยัดในวงพลเรงได้อีกแล้วตกลงใจจะปลีกตัวกลับสู่มาตุภูมิใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างสุขสงบ และยังได้รับความเห็นพ้องจากทุกท่านที่อยู่ที่นี้ต่างยินดีติดตามเจ้าสำนักท่านขอรับใช้แก่สำนักห่วงในมึงตลอดไปเพื่อทดแทนพระคุณการช่วยเหลือในครานี้ วาจาของประมุขผู้เฒ่ากล่าวด้วยน้ำตาคอหน่วยบ่งบอกความจริงใจอย่างยิ่ง รองประมุขทิปี้กิมต่อรีบปรบมือสนับสนุนขึ้นเป็นคนแรก นี่เป็นความบริสุทธิ์ใจของพวกเราหวังได้ติดตามพระเจ้าสำนักต่อไปเป็นการทดแทนพระคุณได้สักหนึ่งในหมื่นขอเจ้าสำนักท่านจะยอมต่อข้อวิงวอนครานี้เพื่อเป็นหลักให้พวกเราได้พึ่งพิงต่อไป บรรดาเปียซือทั้งหลายต่างปรบมือโห่ร้องสนับสนุนและเก้มเผงจึงต้องกล่าวอย่างยิ้มแย้มว่า หากรับความกรุณาจากพวกท่านยอมเข้าร่วมสำนักช่วยเหลือข้าพเจ้าอีกกำลังหนึ่งสำนักเราย่อมยินดีต้อนรับอย่างจริงใจแต่เรื่องนี้มีความสำคัญท่านทั้งหลายต่างมีบ้านช่องครอบครัว ยังหวังโปรดได้ใคร่ควรให้รอบคอบ ทิปี้กิมตอหัวเราะฮาฮากล่าวว่า พวกเราต่างเป็นนักสู้ผู้หยาบกร้านยากนักที่รับความเมตตาจากท่านเจ้าสำนักข้าพเจ้าบุกบั่นในวงพลนักเลงมาถึงครึ่งหนึ่งของชีวิตบุรุษหนุ่มที่มีพลังฝึกปือสูงเยี่ยมสุดยอดเช่นดังท่านเจ้าสำนัก ยังเพิ่งเคยพบเป็นคราแรกนับแต่นี้หากมีวาสนาได้ตามรับใช้นับเป็นความหวังอันยิ่งใหญ่ที่ควรภาคภูมิใจมากแล้วเปียซือนามจิวไขฉายาเพกเล็กเจียฝ่ามืออสนีบาทยกถ้วยขึ้นชูเสมอหน้าหัวเราะฮาฮาแล้วกล่าวว่า นับแต่นี้ไปพวกเราต่างเป็นส่วนหนึ่งของสำนักห่วงหลุยมึงขอน้อมคารวะด้วยสุราถ้วยนี้อวยพรให้ท่านเจ้าสำนักมีความสุขสมบูรณ์จะลงสำนักเราให้เรืองไพศาลต่อไปจบคำก็ดื่มก่อนเป็นคนแรกคนอื่นต่างยกถ้วยขึ้นชนกันดื่มเหือดแห้งไปในพริบตายามนี้ทั่วทั้งห้องโถงใหญ่จึงมีแต่ความคึกคืนสนุกสนานเล็กเกี้ยมเพ้งพันปรบมือขึ้นแล้วกล่าวต่อทุกคนว่าครั้งนี้มีโชคได้รับการช่วยเหลือจากท่านทั้งหลายนับเป็นบุญวาสนาของสำนักเราแต่ทว่าท่านทั้งหลายยังไม่ได้จุดธูปกราบไหว้ปรมาจารย์โดยสมบูรณ์การเรียกหาของข้าพเจ้ายังคงเรียกเป็นพี่เป็นน้องเถิดไม่เช่นนั้นข้าพเจ้าไม่อาจที่จะรับไว้ได้ ทุกคนต่างไม่ยินยอมแต่เล็กเกมเพงก็ยืนการไม่ผ่อนปลนจึงจำต้องไปไปตามคำขอร้องนั้น พวกทั้งหลายดื่มกินกันอย่างคึกคืนจนกระทั่งถึงปลายยามสามจึงได้แยกย้ายออกไปพักผ่อน เช้าตู่ยามรุ่งขึ้นทั้งปวงตะเตรียมเข้าของออกเดินทางต่อเบเร่งคงกวนกวายใคร่รีบไปลกเอียงเพื่อเยี่ยมเยียนมารดาที่พัดผ้ากันมานานปี จึงอำลาจากพวกพ้องไปชั่วคราวมุ่งหน้าสู่เหนือเพียงลำพัง เล็กเกี้ยมเพ็งแม้อยู่ร่วมกับเบเร่งคงเพียงสองเดือนเศษแต่นิสัยอันสัตย์ซื่อมักน้อยของเบเร่งคงประทับใจจนตาตึงเมื่อเห็นจะต้องแยกกันในบัดดลก็รู้สึกมีความอาลัยอาวรณ์อย่างยิ่งประมุขสำนักคุ้มกันภัยที่จี้กิมอีที่เคยได้ดูเบเร่งคงมาอวยพรแก่เบเร่งคงด้วยความตื้นตันใจและยินดีที่ได้อยู่ร่วมกับเล็กเกี้ยมเพ็งหวังได้ว่าต้องมีอนาคตแจ่มใสรุ่งเรืองแน่ความจริงแล้วเมื่อครั้งประมุขผู้เฒ่ารับเบเร่งคงไว้เลี้ยงดูนั้นเนื่องจากไม่บุตรธิดาเป็นทายาทจึงมีเจตนารับเบเร่งคงเป็นบุตรบุญธรรมดังนั้นจึงรักใคร่ปาณีดังเป็นสายเลือดเพียงไม่ได้บอกออกจากปากเท่านั้นการพบปะแล้วต้องพากจากกันในครั้งนี้สร้างความสะทกสะท้อนให้แก่ชายชราจนเศร้าเสียใจยิ่งแต่ที่ปี้กิมต่อที่โชคโชนต่อโลกเมื่อเห็นทุกคนต่างมีท่าทีอะไรอาวรณ์ก็หัวเราะแล้วออกความเห็นขึ้นว่า เบ้เฮียตีไม่ต้องเสียใจไปมารดาท่านอยู่บ้านเพียงลำพังออกจากเงียบเหงาว้าเหวอยู่บ้างมิสู้โยกย้ายอยู่กับท่านประมุขผู้เฒ่าเสียที่เก่าเอียง แล้วท่านอย่าไม่ใช่ยิ่งสนิทสนมกลมเกลียวขึ้นกว่าเดิมอีกทางหนึ่งเบ้เฮียตีก็ไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลังตั้งอกตั้งใจรับใช้ต่อห่วงในเมืองเพียงถ่ายเดียวอย่าไม่ใช่เป็นการประเสริฐเลิศล้ำเล็กเกมเพลงพงกศีรษะเห็นพ้องด้วยความชื่นชมและแสดงความเห็นต่อเบเร่งคงเป็นที่ยินยอมประมุขผู้เฒ่ายิ่งปรารถนากว่าทุกคนแย้มยิ้มจนลื่นปลื้มใจเบเร่งคงจึงรีบคารวะขอบพระคุณต่อประมุขสำนักคุ้มกันภัยแล้วต่างก็ประสานมือคารวะร่ำราแยกย้ายกันไปตามแผนที่ตกลงไว้เล็กเกี้ยมเผงเห็นเบเร่งคงไปจนไกลแล้วจึงชักไปเขียงม้าห่อสู่ทางน้ำเชียงอย่างเร่งร้อนวันหนึ่งหลังเที่ยงแล้วขณะที่ทุกคนกำลังเปื้องเครื่องแต่งกายและสัมภาระเดินทางอยู่ในสำนักคุ้มกันภัยพันเห็นผู้รับใช้คนหนึ่งวิ่งโลลานเข้ามาด้วยความหวาดหวั่นกระซิบกระซาบกับประมุขผู้เฒ่าอยู่หลายคำเห็นสีหน้าประมุขผู้เฒ่าแปรเปลี่ยนมองดูทุกผู้คนโดยใบหน้าบูดบึ้งแล้วกล่าวว่า เมื่อคู่เปียซือผู้นั้นมารายงานว่า มีคนมาชี้หน้าท้าทายต่อข้าพเจ้าข้าพเจ้าไปสักครู่จะกลับมา ผู้อยู่ในห้องทุกคนต่างมีสีหน้าขุ่นเคืองจนชัดเจนจิวไขฉายามืออสนีบาตที่โทสะวู่วามปานเปลวเพลิงเป็นคนแรกร้องเสียงกึกก้องว่าเป็นเจ้าเด็กไร้ในตาสาธิตใดจึงกล้าบังอาจมาราวาสที่เปียเก๊กอย่างยโสโอหังไปพวกเราออกไปดูกันกล่าวและผุดลุกขึ้นเดินตามหลังประมุขผู้เฒ่าอย่างกระชั้นชิดคนทั้งปวงจึงจำต้องติดตามไปบ้าง เมื่อมาถึงหน้าประตูพันเห็นลานกว้างหน้าตึกมีพวกตัวประหลาดสูงต่ำดำขาวจำนวนห้าคนยืนเรียงรายเป็นแถวขวางผู้อยู่กลางอายุประมาณห้าสิบปีจมูกงองุมหน้าเสียมคางมีเขาแพะอยู่ใส่เสื้อผ้าปอตัวยาวเพียงเข่าเอวมีก้องยาสูบอันยาวยืนแน่วนิ่งไม่เคลื่อนไหวถลึงจ้องมาอย่างอาฆาตมาดหลายชื่อเทียนซิ่วผู้เป็นประมุขสำนักคุ้มกันภัยพอเห็นสารูปของคนทั้งห้าก็ต้องคำนึงขึ้นด้วยความงุนงง นี่คือห้าเสือแห่งมิ่นซัวอันมีสันดานชั่วช้าอำมหิตไฉนพันมาที่นี้และมันก็มีข้ออาฆาตแค้นอันลึกซึ้งอย่างไรกับตัวเราเลยความคิดที่พุ่งวาบขึ้นสู่สมองเพียงแวบเดียวรีบซื้อกายไปสามก้าวประสานมือกล่าวว่า ห้าสหายแห่งมิ่นซัวให้เกียรติมาที่สำนักเราในวันนี้ไม่ทราบมีข้อสั่งสอนอันใดต่อข้าพเจ้า ทั้งห้าพอได้ฟังใบหน้าที่เหี้ยมเกรียมอำมหิตยังคงกระด้างไม่แปรเปลี่ยนชายชราหน้าเสี้ยมจมูกแหลมผู้อยู่กลางแค่นเสียงเย็นชาขึ้นว่าเชื้อเปียเท้าอย่าได้แซงทำให้โง่งมไปคนเราเมื่อกล้าทำและควรกล้ารับถ้าเข้าใจว่าเช่นนี้จะกบเกินผ่านไปได้แล้วกะมังเชื้อเทียนซิวเลิกคิ้วด้วยความไม่พอใจกล่าวเสียงหนักแน่นว่า ง่วนห่วงเทงอย่าได้ใส่ไขปักปั๊มคนผู้แซ่ชื้อคุกคีในวงพวกนักเลงมาหลายสิบปีแยกแยะบุญคุณความแค้นกระจ่างอยู่เสมอมาจะไม่กระทำเรื่องเร้นลับชั่วร้ายเด็ดขาดหากพวกท่านมีความตั้งใจมาหาเรื่องโปรดเสนอเงื่อนไขมาได้ตามใจชอบผู้แซ่ชื้อรับเอาไว้ก็แล้วกัน ปีศาจถ้าบังอาจจนโอหังเล่าหูจะให้ท่านตายโดยเข้าใจกระจ่าง เมื่อสองเดือนก่อนบนทางซึงหวยนั้นท่านเคยฟาดบุรุษหนุ่มผู้หนึ่งจนบาดเจ็บ หรือเรื่องนั้นจะลืมได้ง่ายได้ด้วยวันนี้จะต้องให้ท่านล้างโลหิตมาชดใช้ เชื้อเทียนซิ่วตอนนี้จึงเพิ่งนึกขึ้นได้เมื่อสองเดือนก่อนที่ผ่านมาทางเชี่ยงซาเคยพบชายฉกรรจ์ผู้หนึ่งกำลังทุบตีต่อพ่อค้าเร่ยากจนจึงเข้าไปไก่เกลี่ยด้วยวาจาดีกับถูกด่าประณามหยามเหยียดในความขุ่นเคืองจนมือฟาดชายฉกรรจ์ผู้นั้นจนบาดเจ็บคิดไปถึงว่ามันกลับมีพันธะเกี่ยวกับห้าเสือมิ่นซัว เมื่อเห็นฝ่ายตรงข้ามใช้วาจาหยาบช้าข่มขู่อย่างโอหังเช่นนี้ ขณะจะอาละวาดออกไปพอได้ยินเสียงแค่หัวเราะดังที่ข้างกายแล้วกล่าวว่า ห้าเสือมิ่นซัวอย่าได้มาโออิทธิพลข่มขู่ผู้คนเลยชื่อเล่าเปียเทาเพียงแต่เคารพระเบียบประเพณีของวงพวกนักเลงจึงไม่ยอมเสียมารยาทต่อพวกท่านหรือพวกเราจะเกรงกลัวท่านจริงด้วย ผู้เอ่ยวาจานี้คือรองประมุขนามตั้งเกียงไทยฉายาทิปี้กิมตอ หาเสือมิ่นซัวเป็นพี่น้องที่ประกอบมิจฉาชีพต่างมีพลังฝีมืออันยอดเยี่ยม ทุกคนต่างจิตใจโหดเหี้ยมอำมหิตผิดใจน้อยนิดก็ต้องล้างแค้นจนถึงที่สุดหากพบปะกับพวกมันจะไม่มีวันเลิกลากลางคันได้ดังนั้นจึงเป็นบุคคลที่ขึ้นชื่อว่าพัวพันยากเย็นยิ่งพี่ใหญ่ห้าเสือชำเลืองตามองมาหัวเราะฮาฮาและกล่าวว่า แล้วเข้าใจว่าเป็นใครที่แท้คือรองประมุขนี่เองเลื่อมใสมานานแล้วว่าตั้งเหลาฉือเมื่อมีดาบแปดทิศที่เก่งกาจอานุภาพกระเดืองเรื่องบูริมผู้แซ่งวนยินดีขอรับรู้ไว้สักหลายกระบวนท่ามิทราบว่าท่านจะยอมประทานหรือไม่เป็นคำเย้ยหยันอายโสโอหังตั้งเกียงไทยที่มีชื่อเลื่องลือในวงผู้นักเลงเช่นกันไหนเลยทนทานต่อการชี้หน้าท้าทายได้แม้รู้ดีว่าฝ่ายตรงข้ามมีฝีมือสูงส่งยากที่จะต้านทานต่อสู้ แต่ก็ต้องกัดฟันเสนอหน้าออกไปรับคำท้าขณะที่ตั้งเกียงไทยออกไปจะปะมืออีกผู้หนึ่งแห่งห้าเสือรีบเสนอตัวออกมาโดยตำหนิว่าตั้งเกียงไทยไปมือรองไม่ควรต่อสู้กับพี่ใหญ่ให้เสียศักดิ์ศรี ผู้ออกมานี้มีร่างเตี้ยฉายาเอ้ยขาโหเสือขาสั้น ใช้แส้เป็นอาวุธเย้ยหยันตั้งเกียงไถ่แล้วโถมกายเข้าจู่โจมก่อนที่ปี้กิมต่อตั้งเกียมไทยต่อต้านไปด้วยฝีมือดาบอันยอดเยี่ยมการต่อสู้ของทั้งสองจึงดูเดือดตื่นเต้นจนเป็นไปได้ยี่สิบกระบวนท่าเมื่อเห็นการพัวพันนานไปโดยไม่อาจมีเปรียบเอ้ยขาโหพันคุณเคืองจนใช้ไม้ตายออกมาโดยกระโดดขึ้นท้องฟ้าแล้วใช้แส้กระดูกงูหวดกระหน่ำไม่หยุดยั้งตั้งเกียงไทยที่จู่โจมจนสุดหลามิทันล้างแขนกลับมาป้องกันตัวปลายแส้ฝ่ายตรงข้ามก็หวดลงมาใกล้จนถึงศีรษะแล้วไม่มีทางที่จะหลบเลี่ยงให้พ้นไปได้พันมีพลังลมอนุแรงพุ่งมาที่ข้างกายดังเกาทัน เสียงดังโคมปรากฏแส้กระดูกงูกับกระดอนขึ้นเบื้องสูงตัวเอ้ยขาโหผิวลงมาก็ถูกพลังดุดันที่ไร้สภาพกระแทกจนเซแฉลบออกไปสร้างความแตกตื่นตกใจจนเหงื่อจะเยียบไหลโสมกายตั้งเกียงไทยเห็นฝ่ายตรงข้ามเซถลาเสียหลักก็รู้ดีว่ามีคนลอบช่วยเหลือจึงคึกคักขึ้นอักโขสึกกายเข้าหลายก้าวฟันฉับเข้าใส่ไหล่ของเอ้ยขาโหอย่างดุร้ายเอ้ยขาโหที่หงายร่างกระเด็นออกไปเสียหลักจนไม่อาจบังคับตัวได้มีเสียงลมจากคมอาวุธพุ่งมาจากด้านขวาใส่ขณะจะถลานกายหลบเลี่ยงก็ช้าเกินกว่าเหตุแล้วเสียงแผดร้องอันสยดสยองจึงดังขึ้นมานิ้วมือขวาถูกฟันขาดกระเด็นไปสามนิ้วโลหิตพุ่งฉีดเป็นเส้นสายเจ็บปวดจนทั่วร่างสั่นสะท้านงันงกใบหน้าซีดขาวแม้แส้กระดูกงูก็กระเด็นไกลออกไปสิบกว่าเทียง่วนห่วงเทงที่เป็นพี่ใหญ่รีบพุ่งกายปาดมาลวงยาสมานแผลถ่าให้แล้วสั่งยี่ตีช่วยพันหันกายเดินกลับเข้ามาในลานการต่อสู้